เอาบ่เอาอีกดิ บ่เอาอีกดิพี่ คือบ่เอาอีกเนี่ยวะ มันหนีว่าได้แต่งอะว่าเนี่ย คือบ่เอาเป็นร่างแบบนี้ เฮ้ย นี่มันอ้าเจ้าบ่าวคือรอแถวะเจ้าบ่าวว่านี่แน่ ป้าดแฟนผู้ใดคือรอแถวะเมื่อนี้ไอายรอรอได้ไอายทอบ ใส่สิทธิ์ดูดีๆมาใส่สุดดีๆหน่อยเยี่ยมยามแจ่มใสในแม่งานแต่งของเฮาเหรอแม่เลี้ยงที่ผ่านมาน่ะอีหล่าบ่ติดอกติดใจดอกมันสิเป็นจังใดน่ะอีหล่าก็ฮักอายคนเดียวฮักอายคือเก่านั่นล่ะเมื่อนี่เป็นมือเขาพิธีวิวาห์ของเฮาแล้วเรื่องใดที่มันผ่านไปผ่านมาก็ให้มันผ่านไปซะเนาะอายเนาะแล้วเฮาสองคนนี่สิมาฮักกันแพงกันเด้นี่เอ้ยจับเบิ้งหัวใจเอ้ย อย่าแซวหลายเขายังอยากอายอยู่นั่นน่ะ แล้วเบิ่งนี่เปียงคำเบิงเออขังใสล่ะในเปียงอ่ะมันเต้นปะ เออขังใสล่ะมันเต้นปะมา เดี๋ยว เออขังใสล่ะมันเต้นปะมาสีทาแม่ มามามาสีทาแม่ มาสีทาแม่มามามาสีทาแม่ มาสีทาแม่ มามามาสีทาแม่ วันแล้ว วันแล้ว เปิ้นก็อยากคือกัน
มันสมกันเนาะ มันสมกันมันสมกัน
เปิ้นก็อยากคือกัน เอาเอาเอาดอกว่าจะของกับหาเขาคือกันนะนะ
เอาท้อเอาท้อ
เอา พอพาไปอย่างงูเนี่ย
เอามันหอดเวลาได้เลยนี่
พอเวลากะสิรอดละคู่แก้วไปใส่นี่
พุ่นผู้ในเครื่องแบบเขาจอบอยู่พุ่น มามา
ซุ่มไหนคู่แก้วไปใส่ล่ะ ถ้าบ่มีคู่แก้วพิธีมันก็บ่สมบูรณ์เด้ หรือว่าว่าต้องเป็นหยังบ่พอพาม
เออมันก็ถึงเวลาแล้ว
มันว่าเป็นหยังแม่นบ่
บอ เอาเฝ้าเฮ็ดเอาเฝ้าไปเฝ้าเฮ็ดเอาเฝ้าไปซีกันน่ะนะ
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันว่าเป็นหยังก็บ่เป็นหยังดอกเนาะไอ้เนาะเขาพิธีวิวาห์หลดเอามามามา นั่งนั่งมา
เอานั่งลูกหลานนั่งนั่ง
โอ้ย
ขึ้นหน้าบูดมืออยู่แท้
เมื่อคืนเราบ่ได้นอน
โอ้ไปเฮ็ดแล้วยังมา
เมื่อคืนนั่น เมื่อคืนก็จะจัดแน่
เอาผู้ใดจัดผู้ใดจัดไผ
คอยกับเรา
เอา ไม่หีเขี้ยวเถอะ
ฮะ
บอพอพามว่า สมควรแล้ว
เออมือขึ้นตัวข่อยสองคนกัน อันนี้ อะ
เออ โอ้ มีแห้งบ่
มีอย่างเหรอนะ
มันเป็นยังไง
ไก่รีบจ้ะเฮ้ยสิเออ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 เนี่ย
จะเป็นมึงเอาชีวิตจริงมาเว้าเนาะ
อ่ะ เอาชีวิตจริงอย่างงูนี่
มันมีแห้งเนาะ เอาเอาเอา
ยิ้มเนี่ยอ่ะยิ้มเนี่ย เจ้าของยิ้มเนี่ย
เอามึงคือหอมอีหลีนะเนี่ย
เอาเอาของก็จะเป็นหยังผัวคอยแม่จะเป็นหยังเจ้าเป็นหยังผัวพ่อจะเป็นหยัง
บ่มันบ่แม่นยาม
มันก็เป็นย่าเบิดนั่นล่ะเขาจะเป็นผัวคอยยุ่งจะมาเครียดจะมาสูนให้คอยเฮ็ดหยัง
บักลารีบติดแก้มบักลา
เอา
เอา ว่า
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกูง่วงแล้วกูง่วงแล้ว อย่าบอกว่าจบอีจบอีพี่นี่ไปจ้องผมเงาเด้อ
จงผมยาวใส่นมพุ่นแหละ
แม่ เสริมเสริมน้ำพร้อม
สัมพอเขาว่าให้เขาจิ้นกันคอยจิ้นน้ำแน่ล่ะ
ฮะ
อยากกิน
พอพามเศร้าเศร้าอุ้ย เฮ็ดแต่พอหน้าที่อย่าของ
เออ
เออเอา
บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว สำหรับครูบาสาวพอพามสิโอแล้วเนาะโอ้โอแมน
เห็นว่าโอละน้อยเนี่ยว่าเป็นหมอลำก่อน
เอาเตีย บอกครับเออหมอ
เดินกวนเดินกวน
เออหมอภาพกับสิเอิญขวัญลูกหลาเด้อ
ยิ้มเนี่ยอายยิ้มเนี่ย
คำแพงยิ้มแน่เดี๋ยวพามจูบอีกเด้ บัดนี้ สมควรแล้วลูกหลานสิผูกแขนป่อนไข่ เด้อคำเอ้ย เอา
ข้ารู้
ข้าเห็น
ข้าเห็น ข้าสัมผัสพลังมันได้้
เอา
นี่
ไม่หยังล่ะ
อีบุญเนียน เจ๊
มันไรมึง
เป็นหยังล่ะ เป็นหยังล่ะแม่
ปูมาแล้ว
ผู้ใดล่ะ
ปู
ผู้ใด
ปูฤาษีตาแดง
ปูแล้วกินเขาอิ่มเนาะ
กูฮู้กูเห็น
โอ้ยนางนางนางก้อนผู้ขา
นางกรมันก็ลุกที่ล่ะ
เอา
โอ้ เป็นความแม่หมอว่ะ
เอา เขาก็ต้องนางก้อน แล้วเขาก็ต้องลุกขึ้นแล้วจะค่อยได้นางก้อน เอา แม่นบอกแม่
โดย
เอาลุกขึ้นก้อนแล้วจะค่อยสิได้นางก้อนเขาลุกลุกเอานางก้อนมาที่นี่เออเขานางที่หลัง
ถูกต้อง
อุ้ยมุกเพิ่นไหม
คอยนางไปนี่
แม่
นางเฮีย
แม่ แม่ สวยลูกสวยหลานแน่ ผัวผู้ขาเนี่ยไปติดสาวคาราโอเกะ
เดมือมา
เดค่อยไปแล้วไอ้
มือเขา
เอาโอติ เบาพี่
กะว่าเดมือเนาะ
ไอ้ ไอ้ก็หัว
ไออยากหัว
แบแบออก
แบ
แบ
กลับมาได้กลับนี่แหละแม่หมอ
กูนี่แบออกนี่ มือข้างนี้เป็นมือข้างซ้ายเป็นบอ้
โอ ย มันกับข้างซ้ายล่ะมึงจับจากสันเนาะอีแม่หมอ
เป็นจังใดเป็นจังใด แม่หมอกู
มึงจับข้างขวามันก็เป็นข้างขวาตัวไม่ได้กระหูจักตัว
แม่หมอกู
เพราะแม่มันหลอกเอาเงินคนซื้อติดกูบ้างไงเนี่ย
กูคิวกูคิว
อีคิว
กู
คิวคิว
กูคิว
โอ้โอ้ตีตี
ฟังดีนะ
อ๋อ
กูคิวหมายถึงกูแม่น
อ๋ออ๋อ
อ๋ออีสัตว์
อ๋อ
โอ้ย
เมียมึงบ่เมียดีดี
เป็นความจริงไหมครับแม่หมอ
เมีย
แม่หมอ
แม่หมอครับบอกความจริงมาเลยครับแม่หมอ
แม่หมอ แม่หมอ
ผมอยากรู้ความจริงไม่ดีครับ
โอ้ย
นี่มึงมาแบบนี้มันก็สวยนี่วะมันก็สวยนี่วะ
ฟังก่อนลูกออกโอ้ลูกไม่ออก
หมอ เจ้าย่านตีนบ่ว่า
เฮีย มึงอย่าหัว
มึงจะมาลูกออกเลยแม่ออก
แม่ออก ลูกออกจังไหน
บอกวสิมาฟังก่อนไม่ออกหีจะออกวางสิ
โอ้
รวบ
แม่หมอเจ้าว่าแบบนี้มันมาถึกนะนี่คอยเขาไปที่วีมากกับผัวคอยนี่ผัวคอยนี่
อย่าด่าหมอ
มันสิว่าแม่นผัวแม่นเมียกันได้จังได
สวรรค์พลิขิตมาแล้ว
อุ้ยเข่าแล้วเข่าแล้วยกมือไปแม่
แม่หมอครับมาปวดผมเลยครับแม่
ยกมือไป
สวรรค์พลิขิตมาแล้ว
หมอ
บ่แม่ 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 พี่พี่กับพ่ท่านได้แล้วเลย พี่พี่พ่ท่านได้แล้วเลย
มึงนั่นเป็น อีโสเพณี
แม่หมอเป็นความจริงบ่ครับแม่หมอ
พ่อแม่ไอ้ท็อป
เป็นความจริงบักหลา
โอ้
ไอ้ท็อป
ยสินที่แตก
ไอ้ท็อปพ่อแม่ได้อายผู้หญิงของเจ้าอีนั่นน่ะมันเป็นกะลี
โอ้
มันเป็นกะลี
ยะ
พี่บ่เชื่อดอกไหม
ไอ้
ยา
เส
ท็อป
วา
เสเส
ไอ้ท็อป
อาชีพเก้าหมอได้ยาวาเด้อ
พี่ศรัทธาในตัวเฮา
ไอ้
แล้วบอกคำไหนมาแม่หมอครับบอกความจริงให้กระจ่างมือนี้ได้ครับแม่หมอ
โอ้ยอย่าทกสินหมอ
ไปยังครับ
หีหมอที่
แม่หมอ
หยุดเดี๋ยวนี้
ออก
สิบอกสิบ่ได้เด้
โอ๊ย โอ๊ย
บูธ
ตายแล้วบัดนี้ไม่ถือหมาละบัด
มาได้ที่ไหนบูธ
เขาถึกเซลาย เขาถึกเซลาย
แม่หมอ ผู้ใดนี่
ผู้ใดว่าบูธบอกไอ้มาเดี๋ยวนี้
ฮะ อีแม่หมอ
เอา จะได้มารับพิธีกูหงายทวนบัดนึง
เขาถึกเซลาย
อีบอส
แม่หนัง
พ่อพี่ไอ้สิพามาถามให้รู้เรื่องเลย
มึงเป็นฝีมือของมึงแม่นบ่
แม่หมอครับ
มันเป็นฝีมือของมึงแม่นบ่
แม่อย่าไปผีแม่
แม่หมอฟังผมก่อนครับแม่หมอ
ไม่เลยไม่เลย
นั่งลง
มึงมันมีพิรุธ แม่หมอ
โอ้ยอย่าสี่นาหมอ
มึงถืออีบุญจ้างมาแม่นบ่ ฮะ
เขาหักกัน
แน่
ฟัง ฟังแม่ก่อนล่ะ
กูมาฟังกูมาฟัง
ตายแล้วบัดนี้พักการหัวกวางตุ้งกู
โอ้ย โอ้ย ผักเมืองนอก ผักเมืองนอก
โอ๊ย
ฟังยัง
ผักกวางตุ้ง
ตายแล้ว เสียตัวที่ไปเก็บ
กูบ่สนใจ กูบ่สนใจมึงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ซะ
โอ้ย
โอ๊ย มันมันเป็นไหม
โอ้ย เฮียเฮีย
เฮียมันไม่ใช่ไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยว
อย่าอย่ายัดอย่ายัดมันจะผิดรู
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้
โอ้กูตกใจ
แย่แบบนี้ไหนวะ
โอ้ โอ้
อยู่ตรงนี้ไหม
แยกขากันเส้นสำนักสง
เขาเขาเลี้ยนี่ล่ะเขาเป็นคนเลี้ยครู
เอาละบัดนี้อัง
ผัวนางเอ้ย
โอ้ ปลา
มึงมาจากบ้านไหน
โอ้ยระวังน้ำไหลเข้าปากกู
ฮะ มึงมาจากบ้านไหนบอกกูมากันนะ ดื้อแข็งคัก ป้าติโท เอามานี่ แข็งแข็งแดงคัก
อ่ะพักกวางตุ้งนะพักกวางตุ้ง
มึงบอกกูมามาจากไหน
เอามันออกเอามันออกไหมหมอ
กูว่า
จัดการเลยแม่หมออำนาจเขามันไหลอยู่แล้วเขาเป็นแม่หมอ
เอามากัก
มึงซื้อยัง
ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยกูว่าหนีดอกกูล่ม
โอ้
กูว่าบอก
มึงที่บอกก็บอก
กูจะบอกเองยัง
โอ้ย
กูสิบอกเฮ็ดหยัง กูไม่ได้เป็นหยังกูหัว
เอา มึงว่าปอบเขาทัน
เอา
ฮะ
มึงว่าปอบเขา
เอาบ่แม่นตี
กูได้เป้าหน้ามัน
แม่หมอ
พ่อหมออีกแล้ว
เดี๋ยว
ว่าแต่ก็เห็นกูกินกับผู้ใดนี่ตะกัดกูตลอดเลยบักพ่อหมอ
เอากับพ่อหมอมาแล้วต่อไป
อย่าไปโศกเศร้าโศกาอีหล่าเอ้ย
ผัวนางเอ้
ฟังสะก่อน
ย
เลขที่ออก
เอา
สองเจ็ด แต่ว่าโลกตัวทุดท้ายบ้านมา
มึงสิบอกหาที่แตกดิมึงก็มาถ่ายมันสามโตก่อน
เอาเหรอ เอาสันนะ
ใช่ลูก เอาถูกให้แม่มึงดู
โอ้
โอ้
เอา
แม่
บอกเลขเพิ่นมือเลขออก
อมนะโมตัสสะภะคะวะโต
เออ
เออ
อมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอานั่งนั่งนั่ง
ผ้าเห็ดโหลดแม่เอ้ย
ปีให้ปีหน้าปีท่าปีสวน
เออ
อ่า
ผู้ทิศตัวทางผู้ทางตัวทิศทั้งแปดทิศอรหันตสาธา
สาธุ
สาธุสาธุพระพุทธเจ้าทีพระแม่นางธรณี
สาธุ จ้า จ้า
กวดนี้ตัวใดเนาะตัวทุดท้ายนี่
เออ ผีพระเก่าบ่
บัดนี้
บัดใด
บัดนี้ละ
โอ้
เออฟังเจ้าสัตว์เจ้าเข้ามาขอเลขหลวงพี่
มาบัดใด
บ่ได้ขาดดีดีโตเจ้าได้จุดมา
หลวงพี่องค์นี้ตกเคียงบินได้นี่
ว้าย
กลัวจะจัดมันมันห้องอีก
<laughs> อย่าหลวงพี่ตายครับสองนี่ดิ
เออ
เอาแม่นแม่นสาม
โอ้
วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ตัว
เออโอ้ยสิ
สาธุ
หกสิบสี่พอมึงดิ
ตายแล้วตายโดนแล้ว แล้วตายโดนแล้วแล้วตายโดนแล้ว
เอาเลยแม่หมอเอาเลยจุดทูบเลยจุด
หกสิบสี่ บ่ได้ขาดดีดีโตเจ้าได้ขอ มา
อย่าหามเล่าอย่าหามเล่าอย่าหามเล่า
เอา
โอ้
ข่อยเป็นหยังเนี่ย ข่อยเป็นหยัง
อุ้ย ปู
บ่เป็นปัว
โอ้ผู้ใดละบาดนี่
กูบ่เป็นปัว
ใครอ่ะ
ผู้ไหน
อุ้ยเสียงคุ้นๆแท้
มันเป็นเมียกู
โอ้
เฉลก็เฉลยไว้แท้
ยังก่อน
งงไปเบิด
เฉลยไว้โพด
อันนี้ก็ย่านแต่ว่าได้เป็นผัวกูแล้วนี่ก็ได้
เดี๋ยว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 ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเรียกสองแล้วเรียกสองแล้ว
ฮะ
โอ้ย
เอาเร็วๆสามตัวตรงมืออื่นได้แมว
ดวงดีเลยตาได้เสียเขาแท้ลูก
เขาแถวเขาแถวเขาแถวเลย
เอา เอาแมนแมนเด้อชิวๆเด้อปูเด้อ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เลขที่ออก
ตัวไหนยาย
เอาเอาเอา
สอง
เออ
ฮะ
เจ็ดห้า
โอ้
สองเจ็ดห้า
ย
เลขหกเลขห้า
เลขห้า
ใส่เบิง
มันคือท่านใหม่ท่านเบิดอยู่
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าเห็นแล้วชัดคักคืออย่างเนี่ย
พี่น้องที่เคารพราคา
คันมืออื่นออกกี่ดีเห็นยังไง
เออ
โอ้ยอย่าเห็นแห้งมาสิครูออก
อ๋อ
เธอบอกว่าคันมืออื่นออกวันที่อะไรก่อนเธอสิจัดไล่สดแบบ
วันที่สี่ล้ำฟรีเลย
เออไม่ปัสลีกับตองได้มาเด้
มาเมดเนี่ย
โอเค
เอกบูนก็แล้วกันนะคะ
ซูมมาพี่น้องซูมมา
สองเออ
เอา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 
โอ้ โอ้คนโอ้เยี่ยมเอาเขาอีกแล้วตี
เอา โอ้ยนั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ นางร้องนางร้องเขาอีกแล้ว
บ้าแมนบ้าแมน
อีหยัง
ไม่ยังอ่ะ
กูเสียตา
โอ้ย
โอ้ย
ผมว่าเป็นผีกูกะว่าเป็นผีเขาเจ้าแม่โอ้ย
เอา เลขหายหลีอุ้ยเลขหายหลีพี่น้อง
เออหายังมา
ซูมมาตากองซูมมา
โซกโซกจากพระเอกบูธค่ะ
อ่ะ
ขั้นมือหนอกอีหลีนี่เฮ็ดจังได
ว้าย
ไปดัง
ไปรับคือเขา
โอ้ยหาจะแตกดิมันเอาเราก็แล้วตัว
เอาให้พระเอกบูธถือ
เออ
ระวังมันเคลียร์เด้อมันเคลียร์ โอ้ย
โอ้โอ้
อย่านั่นนั่น
โอ้
สมน้ำหนามันเนี่ย
สมน้ำหนาเพราะบไดเหยียบเด้อมาที่ใหม่พ่ม
แม่ แม่เจ้ามาแล้วตี
ที่นี่ที่ไหนนี่
พายน้ำเอ้ย
เอ้ย
พายน้ำเอ้ย
มาแล้ว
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 มาหรือยังลูก
มาแล้ว
มาหรือยัง
มาแล้ว
รู้
รู้
เห็น
เห็น
ถามอะไรตอบได้
ได้
ตอบได้
ได้
ตอบได้
ได้
งวดวันที่สิบหก
คอยเสียง
อ่ะอ๋อ คือหัวเสียก
คือว่าค่อยเสียก็ว่าซั่น
เออ
เมื่อไหร่ยังวัน
ถามอะไรตอบได้
ได้
เด้อ
เออ
ถามอะไรตอบได้
ได้
งวดวันที่สิบหก
ตก
งวดวันที่สิบหก
สิบหก
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เออสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอโทษขอโทษ
ตายเพราะกูวะ โอ้ หมอลำมาหลงมือหลงเว้น
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่
เลขที่ออก
เลขที่ออก
ออกอะไร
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 กูถามมึงว่ามันออกอีหยัง
แต่แต่
โอ้ย หามึงเอ้ย
พร้อมแล้วจะออกเลข รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่
หมุนหมุนหมุน
สักมงคลฟรีภูมิใจเสนอ แก้วขนเหล็ก
โอ้
บทสนทนาที่ชื่อว่า
ว่ายังไง ว่ายังไงจ๊อบฉันคิดถึงคุณมากเลยอ่ะฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอเธอในค่ำนี้
ว้าย
โอ้ย
ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขเหลือเกินจ๊อบ
ออกทอเลขกูทารุ่นอยู่
เอียง
รุ่นเลข
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เฮีย เอาสิ
เอายังไง ออกอีกแล้ว
ว้าก่อยเถือะก่อยเถือะ
โอ้ ย พอท่านได้ออกค่ะ
เอาว่าท่านในออ ก
เอาไหมเอาไหม
ถึกสี่ติหนู ดีใจแห้งแท้
ว่าต้องรุ่น ว่าต้องรุ่นเรื่องเนี่ย เอาถอดเร็วๆ
อ่ะ บอเขาจะบอกให้พี่น้องว่าผู้ใดที่ซื้อบัตรเท่านั้น
เออ
ไปเบิ่งเดี๋ยวติ๊กต็อกจะไปลง
เอา
ยัง
<laughs>
โอ้ยอีถือเขาด่าตัวนี้ กูบอกแล้วว่าเสียกู
อย่าเผา
ยัง
อย่าเบาอย่าเบา
ให้เห็นอย่างแม่มตายบอก เอาลูกสาวผิดพลาดประการใดก็อภัยลูกสาวนะพี่น้องเด้อ
คร
จ้าว่าเป็นอย่าง
ค่
การ
ับ
ะ
พี่น้อง
แสดงน้องพระหูจักค่ะ
จ้า
เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ประสบการณ์
ครับ
เจอเพื่อว่าเป็นประสบการณ์ตั้งแต่ไม่พัชรีสมัยตะกี้กะแบบนี้คือกันเจอมาสุสิงสุยางค่ะพี่น้องคะ
ครับ
เจิด
ประสบการณ์จะสอนให้เราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็สอนให้เฮาหูว่าอ่าควรสิเดินไปแบบใดควรสิเฮ็ดจังใดค่ะพี่น้องหักกันแพงกันนะคะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยพี่น้องนำแน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ สนับสนุนนะคะ ค่ะน้องน้องยังบ่มีประสบการณ์อะไรค่ะ
เด็ก ค่ะ
ต้องถามหัวหน้าไหมเป็นประสบการณ์อะไรค่ะ ทั้ง
ควาย
ทั้งค่อยทั้งนิ้วเพิ่นประสบการณ์เพิ่นหลายเพิ่นว่า
ควาย
โอ้ย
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 มันคนละอย่าง
เอาประสบการณ์คนละอันติ
มาคนละศพ
โอ้ข่อยแห้งถือเก้าอี้ดึกขึ้นมาหอดทั้งเวทีบุตัว
เออ
ถึกใส่ละ
ถือ
อำเภอไหน
ดึกเก้าอี้ดึกขึ้นมาใส่เวทีดึกหอดเส้นหนาข่อยดึกขวดน้ำเส้นหนา
กูน่ะ
โอ
ป้า
ข่อยบุตัว้ แต่ตะกี้เจอมาหลายส่วนสีมาหอดมือนี่ก็เจ็บปวดมากคือกันเพราะว่า
ค่ะ มองไหนเจ็บ
เจ็บปวด
โอ้ค่ะ
เจ็บปวด
โอ้ย
เกซี่กับเจ็บปวดคืออันค่ะ
เจ็บปวดเรื่องหยัง
เอาเป็นยังอีกแม่
เมื่อก้อนนี่อยู่สารคาม
เออ
เขา
จนอินข้อพลิก
เขาดึกเขาดึกขวดใส่เจ้าเขาตีเจ้าบอก
โอ้
เออโอ้ย
เจ็บปวดมันมาเป็นมีแห้งหี
โอ้
โอ้ย อย่าว่าหีมันหนัก
ว่าได้ปะนี่
ได้ยกค่ะบอกเลยค่ะ
เอา เอามาพอกันเอาอีพี่ไหม
อ่ะ
ให้น้องเกตัวไหมถือว่ามันนี่ถือว่าขอโทษพี่น้องกันหลายๆกันแล้วกันนะคะเด้อ
อ่าว่าเป็นหยัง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 
ค่ะ
ลูกเจ้าของกับเฮียเจ้าของกันเป็นลูกเป็นหลานกันแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
จะมาสูบชิมที่กูแล้วเป็นเสียเสียกูเลยที
เอาขอบคุณพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วของมาเบิงนะครับทีมงานซาเหล่าบันเทิงศิลป์
เอา ให้ เดี๋ยวกูขอลองหน่อยบอ
เป็นหนัง
มึงอย่าเห็นต้องผมอย่างเสียเด้อ
เป็น
มันคือแม่มึงแห้งแต่บูด
<laughs>
เอาให้กูกินมาขอบคุณพี่น้อง
มันเป็นการแสดง
บ่แม่นค่อยเขียงสิบอกปอบไปกันเลยเด้อ
มันสิแม่ที่ติเขาเอามืองุ่มไว้
เอาขอบคุณพี่น้องสกอนนะครับ
พูดกล้องยังมาขอบคุณกูพูดผู้เขาซื้อบัตร
ขอบคุณพี่น้องครับ
บูด เศร้าอย่าส่งผมตรงนี้เด้อล่ะ
เป็นอย่างไร
เด็กหน่อยสองมันนี่ไม่เป็นบ้า เดี๋ยวกูถามก่อนว่าผู้ใดแต่งไงผู้ใดแต่งให้
เอาเขามีสร้าง
เอาตี
เออเนี่ยสร้างเนี่ย
โอ้
เบิ้ง
โอ้บัดได้แท้มันอีนี่บัดที่กูหูต้นตอแล้ว
นะ เออ
เศร้าอย่าส่งผมตรงนี้
เออ
เป็นหนัง
เออ
มันไม่ที่ไปที่มาเด้อบ่
นะ
วางไหน
เออ ปกติเด็กหน่อยสมมติไม่ได้เป็นยังซี่เด้
เออ
ที่
มันเป็นงานว่าละล่ะมันเป็นงานเจ้า
เออ
เห็นบ่นี่ส่งผมอีหยังนี่
อ่ะ
ขี่ต้นหมานี่เขาเป็นถึงหัวหน้าหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่เขาไม่เห็นที่ยังไปทัวร์นี่
เออ
เอา
บัตรเขียนสคริปต์ประสันให้เขาแต่งยิ่งให้เขาแต่งยิ่ง
เออ
เออ ไอ้ยังเนี่ยเอ๊ะมาเป็นหยังดอกบูดมาเป็นหยัง
เอาโอ้ย
เอา
มาเสียวอะไรเนี่ย
เอาละเอื้อย